แล้วก็มีหลักการใช้ verb to do verb to be verb to have นะครับ modal verb ต่างๆ ในช่องครูนันตอนนี้มี 600 กว่าคลิปนะครับ หน้าที่ 14 ของหนังสือ Say Hello 6 นะครับ ซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษของชั้นป .6 นะครับ ลูกๆที่เรียนอยู่ป .6 นะครับ ถ้าอยากเข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ ก็คุณครูไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เข้ามาดูไลฟ์สดในช่อง YouTube ตอนนี้ได้เลย อ่ะ ไปเรียนกันเลยครับ หน้าที่ 14 นะครับ Talk with your friends นะครับ Talk แปลว่าพูดคุยนะครับ with แปลว่าด้วยนะครับ หรือกับ your แปลว่าของคุณ friend แปลเพื่อนๆนะครับ ก็เลยแปลว่าพูดคุยกับเพื่อนๆของคุณนะครับ คำสั่งเพิ่มเติมก็คือ work in pairs นะครับ work แปลว่าทำงานนะครับ in pairs นะครับ ก็คือเป็นคู่นะครับ ทำงานกันเป็นคู่ก็คือจับคู่ในการที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรมที่เขาจะบอกให้ด้านล่างนี้นะครับ คือ read ให้อ่านก่อนแล้วก็ take turn take turn นี่แปลว่าผลัดกันนะครับนะ turn ปกติแปลว่าหมุนนะครับ take คุณครูเคยบอกแล้วนะครับ ว่าแปลได้หลายอย่างนะครับนะ แล้วแต่จะไปนำหน้าคำไหนมานำหน้าคำว่า turn นะครับ take ก็ไม่ต้องแปลก็ได้ แปลคำว่า turn อย่างเดียว turn แปลว่าหมุน เพราะฉะนั้นความหมายในที่นี้ก็คือให้ผลัดกันนะครับ นะจำไว้เลยนะลูกนะ take turn แปลว่าผลัดกัน ผลัดกันทำไงครับ ผลัดกัน asking and answering ผลัดกันถามและตอบนะครับนะ นั่นก็คือเอาคำศัพท์เหล่านี้ไปถามไปตอบ ice นะครับในที่rice โทษทีครับไม่ใช่ ice rice หมายถึงข้าวสารนะครับ ไม่ได้ข้าวสุกนะครับ ราคา 95 บาท 1 ถุงนะครับไอศครีมนะครับ ราคา 73 บาท 1 กล่องนะครับ eggs นะครับ ไข่นะครับ 12 ใบนะครับ ราคา 42 บาท คุกกี้นะครับ 1 ขวดนะครับ หรือ 1 กล่องนะครับ ราคา 50 บาท แยมนะครับ ราคา 30 บาทนะครับ 1 ขวด นมนะครับ 1 กล่องราคา 25 บาท เค้กนะครับ 1 ก้อนนะครับ ราคา 85 บาท soft drink นะครับ แปลว่าน้ำอัดลมนะครับนะ เดี๋ยวแปลให้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ soft drink เนี่ยแปลว่าน้ำอัดลมนะครับ ปกติ soft นะครับ soft แปลว่านุ่มนะครับนะ แต่ในที่นี้ soft drink หมายถึงน้ำอัดลมราคาขวดละ 32 บาท ทีนี้เรามาดู คำถามกันนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนบวกเลขคล้ายๆ กับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ สมศรีนะครับ want นะครับเล่าเหตุการณ์ทั่วๆไปนะครับ ประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยาเติม s want to buy นะครับ ต้องการที่จะซื้อ a carton of milk นะครับ นม 1 กล่องนะครับ นี่คือคำแปลนะครับ คุณครูแปลให้อยู่ด้านนี้แล้วนะครับ And a bag of rice ข้าวสาร1ถุงนะครับข้าวสาร1ถุงนม1กล่อง How much แปลว่าราคาเท่าไหร่นะครับ how much เนี่ย นะครับ Will แปลว่าจะนะครับ she pay pay แปลว่าจ่ายนะครับหล่อนจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ แปลตามคำศัพท์นะครับ ก็แปลเป็นไทยก็ตรงๆเหมือนกันนะครับ ว่าหล่อนจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ จะจ่ายเงินนะครับ จะจ่ายในที่นี้คือจะจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ pay นี่ไม่ต้องใส่คำว่า money นะครับ pay ก็คือเป็นที่ทราบกันนะครับ แต่เวลาภาษาไทย เราก็แปลว่าหล่อนจะจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ คำตอบที่คุณครูอภินันท์ตอบให้ก็คือตรงนี้ครับลูก she will pay นะครับ 150 120 บาททุกทีครับ สีฟ้านะครับ นั่นก็คือเราแทนค่าจากสิ่งของเหล่านี้แล้วนะครับ คุณครูแทนค่าให้แล้วนม1กล่องนะครับ ไปดูที่ราคานม 25 บาท ข้าวสาร1ถุงนะครับ ไปดูที่ภาพข้าวสารราคา 95 บาทนะครับ คุณครูมาใส่ราคาไว้ให้แล้ว 95 บวกกับ 25 รวมเป็น 120 นะครับ ก็เลย ตอบเป็นภาษาอังกฤษว่า she will pay 120 บาท นะครับ แปลเป็นไทยให้เรียบร้อย จบนะครับข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะครับ สมศรี has 500 บาท สมศรีมีเงินอยู่ 500 บาทนะครับ นะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ดีๆ นี่เองนะครับ How much change will she get? How much จำนวนเงินเท่าไหร่ change แปลว่าเงินทอนนะครับ will แปลว่าจะ she get ก็คือหล่อนจะได้รับนะครับ ก็แปลว่าสมศรีมีเงินอยู่ 500 บาท หล่อนจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ นั่นก็หมายถึงจากข้อ 1 นะครับ จากข้อ 1 มีเงินอยู่ 500 บาทนะครับ ลบไป 120 เหลือเงินทอนเท่าไหร่ครับ 380 เพราะฉะนั้นตอบนะครับคือ she will get นะครับ 380 บาท80 change นะครับ ใส่ change เข้าไปเลยนะครับ 80 บาท change นะครับ โทษทีนะครับ 80 บาทใส่คำว่าบาทด้วย นะครับ ใส่คำว่าบาทด้วยลง คุณครูลืมใส่คำว่าบาทนะครับ 380 บาท change นะครับ คือใส่คำว่าเงินทอนเข้าไปด้วยจะได้รู้ว่าได้รับเงินทอน 380 บาท get นะครับ ไม่ต้องใส่ s แล้วนะครับ เพราะตามหลัง modal verb นะครับ will เป็น modal verb นี่คือหลักไวยากรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่คุณครูเน้นตลอดนะครับ นะหลัง modal verb เป็น verb อะไรครับ เป็น verb pure นะครับ คือเป็น verb ที่ ช่องหนึ่งที่ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับจำอย่างนี้เลยนะ เพราะคุณครูพี่นันสอนมาหลายคลิปแล้ว น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วนะครับนะ ไม่ต้องอธิบายละเอียด มาข้อที่ 3 ต่อครับ John would like to นะครับ would like to เป็นคำที่สุภาพนะครับ คือมีความต้องการอยากจะนะครับ ไม่ต้องใช้ want นะครับ ใช้ would like to นะครับ โดยเฉพาะเมื่อเราต้องการจะใช้บริการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช้คำว่า would like to นะครับ คุณครูได้เสริมแล้วก็ได้บอกไว้ตลอดนะครับนะ แต่ถ้าเราต้องการซื้อสินค้าเนี่ยใช้ want ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการให้คนโน้นคนนี้ช่วยทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เราต้องใช้ would like to นะครับ ถึงจะเป็นคำที่สุภาพ John would like to buy a dozen eggs. Dozen นะครับ แปลว่าโหลนะครับ eggs นะครับ ไข่หนึ่งโหล นั่นก็คือในรูปภาพก็ 1 โหลพอดีนะครับ 42 บาทเนี่ย 12 ฟองพอดีนะครับ 2 4 6 8 10 12 ก็เท่ากับว่า 1 แพ็คหรือว่า1 dozen นั่นเองนะครับ 1 dozen นะครับ เพราะฉะนั้น1โหลก็แทนค่าแล้วนะครับ 42 บาทนะครับ นี่คือข้อ 3 นะ A box of ice cream นะครับ ราคาไอติมนะครับ คุณครูไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เดี๋ยวมึนหัวนะครับ นั่นก็คือ 73 บาทนะครับ คุณครูยกราคามาเขียนไว้แล้ว And a two carton of milk ทีนี้แหละครับ two carton of milk ต้องดูไว้ดีนะลูกนะอันนี้ต้องเลื่อนไป 1 carton of milk นะครับก็คือ 25 บาท เพราะฉะนั้น two carton of milk ต้อง 50 บาทนะครับ นม 2 กล่อง เราต้องเขียนเป็น 50 บาทนะดูให้ดีตรงนี้นะครับ นี่คือโจทย์คณิตศาสตร์ดีๆ นี่เองนะครับนะ How much will he pay นะครับ เขาจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ บวกกันเลยนะครับ 42 บวกกับ 73 เท่ากับ 115 115 บวกกับ 50 บาทเป็น 165 บาท ก็ตอบว่า he will pay นะครับ will pay เป็น verb pure นะครับ ตามหลัง modal verb ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็ตาม เป็นอะไรนี่หมายถึงว่าประธานจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ก็ได้ทั้งหมดเลย เขาต้องจ่าย 165 บาท โอเคจบนะข้อ 3 เดี๋ยวศีรษะคุณครูบังหรือเปล่าขยับขึ้นด้านบนนิดหนึ่งข้อที่ 4 ครับ แจ็คนะครับ intends นะครับ แปลว่าตั้งใจนะครับ แจ็คตั้งใจที่จะซื้อนะครับ แยมหนึ่งขวด แยมหนึ่งขวด 30 บาทครับ คุณครูยกราคามาแล้วนะครับ มาเขียนไว้แล้ว คุกกี้นะครับหนึ่งกระป๋องก็ยกราคามาแล้วนะครับ 50 บาท And a bottle of soft drink นะครับ ก็คือน้ำอัดลมหนึ่งขวดก็ยกราคามาแล้วนะครับ30เท่าไหร่ครับเนี่ย น้ำอัดลมลายมือตัวเองอ่านไม่ออกแล้วนะครับ32แหม32 บาทนะครับ32 บาท เพราะฉะนั้น how much will he pay เช่นเคยนะครับ เขาจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นั่นก็คือ 30 บวกกับ 50 เป็น 80 80 บวกกับ 32 บาทเป็น 112 บาท ก็ตอบ he will pay 112 บาทจบเลยนะครับนะเป็นสูตรคณิตศาสตร์ดีๆ นี่เองแทนค่าให้ดีนะครับว่าสิ่งไหนราคาเท่าไหร่และซื้อกี่ขวดกี่ชิ้นนะครับ Your mother นะครับ แม่ของคุณ give you 150 80 บาท give แปลว่าให้นะครับ give you ก็คือให้เงินคุณนะครับ ไม่จำเป็นต้องบอกให้ละเอียดนะครับ ว่าให้อะไรในที่นี่คือพูดถึงไปซื้อของก็ให้เงินนะครับนะ ในภาษาอังกฤษนี่เขาไม่ได้บอกมานะว่า give money to you แต่พูดสั้นๆให้เป็นที่เข้าใจว่า give you นะครับ นั่นก็คือให้เงินแก่คุณ คุณก็คือตัวนักเรียนเองนะครับ ที่กำลังเรียนหนังสือเล่มนี้อยู่ 180 บาทนะครับ ให้แม่ให้เงินมา 180 บาท She นะครับ she ในที่นี้นะครับ What does the word she refers to? คุณครูถามว่า she อ้างถึงใคร หมายถึงใคร What does the word she stand for? คำว่า she นี้แทนค่าใคร ตอบว่ายังไงครับนักเรียน แทนค่าคุณแม่นะครับภาษาอังกฤษนะครับ เป็น subject pronoun นะครับคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ แทนค่าจากคำว่า mother ซึ่งไม่ต้องเขียน mother หลาย ๆ ครั้งนะครับ หล่อนต้องการให้คุณก็คือนักเรียนเองนั่นเองนะครับ ไปซื้อนะครับข้าวสาร some นะครับ แปลว่าบ้าง some ใช้นำหน้าทั้งคำนามที่นับได้และนับไม่ได้นะครับ ในประโยคนะครับ ส่วนมากจะเป็นประโยคได้ทุกประโยคนะครับ แต่ถ้าเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนั้นเขาจะใช้ any เดี๋ยวนะครับจะมีถึงในหน้าถัดไปนะครับ ว่า some ใช้อย่างไร any ใช้อย่างไร แม่ต้องการนะครับให้นักเรียนนะครับ ไปซื้อข้าวมาให้คุณแม่บ้างคำว่าบ้างนี่จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับ1ถุง2ถุงได้ทั้งหมด แต่ไม่ใช่ซื้อมา1คันรถนะครับ นั่นไม่ใช่บ้างแล้วนะครับ ซื้อเยอะแล้ว She also let นะครับ let แปลว่าอนุญาตนะครับ อนุญาต also แปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับหล่อนได้อนุญาตให้นักเรียนอยู่ในที่นี้คือนักเรียนนะ ซื้อ one things ซื้อสิ่งใดก็ได้หนึ่งอย่างนะครับ You want ที่นักเรียนต้องการจะซื้อ also ได้ด้วยเหมือนกัน ฟังให้ดีนะ คุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น what will you buy หนึ่งให้คุณตอบว่าคุณจะซื้ออะไรนะครับสองให้ตอบว่า how much are they สิ่งที่ซื้อทั้งหมดนั้นนะครับ ราคาเท่าไหร่ they ในที่นี้คือสิ่งของทั้งหมด สิ่งของทั้งหมดนั้นคือ อย่าลืมว่าต้องซื้อข้าวสารให้แม่ด้วยนะครับ แล้วอย่างอื่นก็ซื้อได้แค่อย่างเดียวนะ one things นะครับ one thing things ตัวทีครับแหมคุณครูออกเสียงผิดหมดเลย one thing ถูกแล้วนะครับ ไม่มี s นะครับ สิ่งเดียว เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยแต่งให้เป็นนักเรียนให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับนะนี่คุณครูแต่งขึ้นมาเองนะครับ นักเรียนลองฟังดูนะ ยาวไปนิดนึง I will buy a can of cookies and my mother buys a bag of rice. I will pay totally 140 baht. My mother give me 180 baht. I have 35 baht change and will give back to her. แปลว่าอะไรข้างล่างแปลให้แล้ว แต่คุณครูจะแปลให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำให้ใหญ่เลยนะครับทำให้ใหญ่เลย I ฉันนะครับ will จะ buy ซื้อ a can of cookie ก็คือจะซื้อแม่บอกให้ซื้อได้อย่างเดียวนะครับนะ ก็จะซื้อคุกกี้สักหนึ่งกระป๋อง ซึ่งราคาเท่ากับ 50 บาทนะครับ นี่เลข 5 นะครับนะไม่ใช่เลข 9 นะครับ 50 บาท and my mother นะครับ คุณแม่สั่งนักสั่งหนาว่าให้ซื้อนะครับ เราใส่ s นะครับ เพราะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ แม่เนี่ยกริยาเติม s นะครับ แม่สั่งให้ซื้อ a bag of rice นะครับข้าวสารกี่ถุงก็ได้แต่ให้เงินมา 180 เพราะฉะนั้นจ่ายแค่50 แล้วคุณครูก็เลยซื้อไปแค่ 1 ถุงเองนะครับ ก็ 95 บาท I will pay นะครับ ฉันจะต้องจ่าย totally นะครับ แปลว่าทั้งหมดนะครับ ต้องจ่ายทั้งหมด totally แปลว่าทั้งหมด รวมเป็นเงินนะครับคำว่าทั้งหมดคือรวมเป็นเงิน ทั้งสิ้นนะครับ 95 บวกกับ 50 ก็ 145 บาทนะครับ อธิบายละเอียดเลยนะครับ ดังนั้น my mother give me my mother นะครับ ให้เงินฉันมานะครับ ต้องใส่ s ด้วยนะครับ give โทษทีนะต้องใส่ให้ถูกต้องบางทีคุณครูก็รีบไป คุณแม่นะครับ ให้เงินฉันมา 180 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ซื้อของไปแล้ว 145 บาท เหลือเงินทอนเท่าไหร่ครับ I have 35 บาท เหลือเงินทอน change แปลว่าเงินทอน เหลือเงินทอน 35 บาท เพราะฉะนั้นนะครับ เป็นลูกที่ดี เหลือเงินทอน 35 บาททำไงครับ and will give back to her หรือว่า give back her ก็ได้นะครับ ไม่ต้อง to นะครับ give back her ก็ได้นะครับ Give her back นะครับ give back to her หรือว่า give her back โอเค give back to her นะครับ ถูกต้องแล้ว หรือไม่ก็ give back her ก็ได้นะครับ ใช้ได้ 2 อย่าง แปลว่าอะไรครับ give แปลว่าให้ back แปลว่ากลับ แก่หล่อนก็คือให้เงินนะครับนำเงินไปคืนท่านนั่นเองนะครับ เงินทอนไปคืนนะครับ โอเคไหมครับ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูอภินันท์แนะนำให้กับนักเรียนนะครับ ในข้อนี้ซึ่งข้อที่ 5 นี่ แล้วแต่นักเรียนจะแต่งขึ้นมาเองนะครับ ว่าจะซื้ออะไรนะครับ เอาเป็นว่าจบนะครับหน้านี้นะครับ ก็ขอจบหน้าที่ 14 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในหน้าที่ 15 นะครับผม สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.